ไม่มีการตอบแทนใดที่จะทดแทน บุญคุณมารดาบิดาได้นอกจาก ให้ข้อธรรมสี่ประการนี้ พระองค์บอกเลยว่าแม้เธอจะแบกแม่และพ่อด้วยบ่าทั้งสองข้าง ทำการนวดทำการอาบบีบฟันท่านอย่างดีท่านอุจจาระปัสสาวะ ลงบนบ่าของเราทั้งสองข้างตลอดทั้งหนึ่งร้อยปี การกระทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าบุตรนั้น ทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะอะไรเพราะมารดาบิดานั้นเป็นผู้มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร แต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา คือศรัทธาในตถาคต ยังมารดาบิดาผู้ ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ให้ท่านมีศีลห้า ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ให้ท่านมีการเสียสละการแบ่งปัน ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ให้ท่านเห็นอริยสัจสี่ให้ท่านรู้ว่าละนิวรณ์ห้าแล้วเกิดปัญญา ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา เป็นการตอบแทน บุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดและก็จบด้วย เพราะมารดาบิดานั้นกำลังได้ความเป็นอริยบุคคลขึ้นมา ช่วยได้ตลอดสังสารวัฏเลย โยมให้เงินทองขนาดไหนพระผู้มีพระภาคบอกว่าแม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน โยมช่วยท่านได้ชาติเดียว แต่ถ้าโยมให้คุณธรรมสี่ประการ โยมช่วยได้ตลอดสังสารวัฏ นะ อ่า